สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงนันทิชาธงศรีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงบุญชิตอยู่คงอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายอภิวิทย์ ตันยโชติอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเรื่องใบเสมาวัดบึงขุมเงิน ที่มาและความสำคัญของโครงงาน ในปัจจุบันความรู้และความเข้าใจในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เริ่มจางหายไปจากสังคม เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางสังคม วัฒนธรรม และเทคโนโลยีทำให้คนรุ่นใหม่ห่างไกลจากรากเหง้าของตนเอง การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น จึงมีบทบาทสำคัญในการสร้างจิตสำนึก รักถิ่นฐานและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ใบเสมา หรือศิลาเสมา เป็นหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญ ซึ่งแสดงถึงอารยธรรม ศิลปะ และความเชื่อของผู้คนในอดีต ใบเสมาวัดบึงขุมเงิน ตั้งอยู่ในพื้นที่วัดบึงขุมเงิน ตำบลขุมเงิน อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร เป็นโบราณวัตถุที่สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมในภูมิภาคอีสานตอนล่าง และมีความสำคัญทั้งทางศิลปกรรมและประวัติศาสตร์ ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับใบเสมานี้ ไม่เพียงช่วยให้เข้าใจเรื่องราวของท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมให้เยาวชนเกิดความภาคภูมิใจและตระหนักถึงคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรม โครงงานนี้จึงมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมข้อมูลศึกษาความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการสืบข้อสืบค้นข้อมูล การคิดวิเคราะห์ และการถ่ายทอดองค์ความรู้ ซึ่งจะนำไปสู่การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในระยะยาว วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาความเป็นมาลักษณะและความสำคัญของใบเสมาวัดบึงขุมเงินในด้านประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรม สอง เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและชุมชนเกิดความภาคภูมิใจและตระหนักถึงคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น สาม เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและชุมชนร่วมการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม
เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความรู้เกี่ยวกับใบเสมา ใบเสมาเป็นเครื่องหมายเขตพุทธาวาสใช้ตั้งล้อมรอบอุโบสถ มักทำจากหินทรายหรือศิลา มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยทวารวดีถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น รูปแบบแตกต่างกันตามยุค เช่น ทรงใบโพธิ์ กลีบบัว ทรงเรขาคณิต ใบเสมาในจังหวัดยโสธร จากฐานข้อมูลของกรมศิลป์ศิลปากร พบว่าในจังหวัดยโสธรมีใบเสมาโบราณกระจายอยู่หลายแห่ง เช่น วัดโพสี วัดศรีธรรมาราม และวัดบึงขุมเงิน ซึ่งใบเสมาที่วัดบึงขุมเงินนั้นถือว่ามีจำนวนมากและอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบหลายแผ่น ข้อมูลจากชุมชน จากการสัมภาษณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านขุมเงิน พบว่าใบเสมาเหล่านี้ มีมาตั้งแต่ก่อนการสร้างวัดปัจจุบัน มีความเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นวัดเก่าแก่ในอดีต และใบเสมา เป็นหลักฐานบ่งบอกเขตพุทธาวาสของอดีตวัด นั้น แสดงถึงการนับถือพุทธศาสนาในพื้นที่ ซึ่งชุมชนแห่งนี้มีการอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ต่อเนื่องมาถึงสมัยทวารวดี มีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปีถึง สองพันห้าร้อย ปี ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาเอกสารและบทความเกี่ยวกับใบเสมาในท้องถิ่น สอง ลงพื้นที่วัดบึงขุมเงินเพื่อสำรวจใบเสมา สาม ถ่ายภาพวัดขนาดและบันทึกรายละเอียดของใบเสมาแต่ละแผ่น สี่ สัมภาษณ์เจ้าอาวาส ผู้นำชุมชนและผู้สูงอายุ ห้า วิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบกับหลักฐานทางวิชาการ หก จัดทำรายงานและจัดนิทรรศการให้ความรู้
ผลการศึกษาลักษณะของใบเสมาวัดบึงขุมเงิน พบใบเสมาจำนวน สิบเอ็ด แผ่น ตั้งเรียงรอบบริเวณอุโบสถวัด มีความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง สอง เมตร ลักษณะเป็นแผ่นตั้ง ทรงกลีบบัว และทรงรี บางแผ่นล้วนมีลายสักสลัก เช่น ลายดอกบัว ลายเส้นคู่ขนาน สภาพรวมยังคงแข็งแรงแม้อายุจะเก่าแก่
กว่าหนึ่งพันปี
โดยใบเสมาที่โดดเด่นคือใบเสมาที่ตั้งอยู่หน้าอุโบสถด้านทิศตะวันตก สลักลวดลายเป็นภาพพระพุทธองค์ทรงประทับยืน พระหัตถ์ทั้งสองกอดอยู่เหนือพระลาภีเล็กน้อย พระพักตร์มองไปด้านหน้าด้านหลังสลักภาพเป็นต้นโพธิ์พระองค์ทั้งหมด องค์ประกอบทั้งหมดมีสภาพสมบูรณ์มาก ซึ่งมีอายุมาแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี อธิบายผล การศึกษาครั้งนี้แสดงให้เราว่าใบเสมาไม่ได้มีคุณค่าเฉพาะในแง่ของศิลปกรรม หรือโบราณวัตถุเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเป็นตัวแทนของความทรงจำร่วมของชุมชน การอนุรักษ์ใบเสมาจึงไม่จึงไม่ใช่เพียงการดูแลหินเก่า หากแต่เป็นการรักษาประวัติศาสตร์และอัตลักษณ์ของพื้นที่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ